สวัสดีจ้า วันนี้มีขนมฝอยทองมาฝากจ้า ขั้นตอนแรกจะต้มน้ำเชื่อมก่อนจ้า ตั้งกระทะและใส่น้ำลงไป แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยจ้า แล้วก็ใส่ใบเตย ใบเตยใส่เพื่อดับกลิ่นไข่จ้า ระหว่างที่รอน้ำเชื่อมมาตอกไข่จ้า ตอกไข่เสร็จแล้วมาแยกไข่แดงไข่ขาวออกจากกันจ้า ต้องเอาไข่ขาวออกให้หมดจ้า เพราะว่าถ้าไข่ขาวยังมีอยู่จะหยอดไม่เป็นเส้น แยกไข่เสร็จแล้วก็เอามากรองด้วยผ้าขาวบาง แล้วก็จะรวบผ้าขาวบางมารวมกัน แล้วก็บีบให้ไข่แดงออกมาจนหมดจ้า ตอนนี้ส่วนของไข่แดงก็ใช้ได้แล้ว ส่วนของน้ำเชื่อมก็ใช้ได้พอดี น้ำเชื่อมที่เราหยอดฝอยทองต้องเดือดเป็นฟองละเอียด แล้วมาเริ่มหยอดจ้า จะหยอดรอบน้ำพุที่เดือดตรงกลาง ถ้าชอบแพรใหญ่ก็จะหยอดมากรอบจ้า พอไข่สุกสีเหลืองมากขึ้นก็จะใช้ไม้ปลายแหลมรวบมารวมกัน แล้วกลับฝอยทองกลับไปกลับมา สามสี่ ครั้ง แล้วเอาไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำเชื่อมจ้า ถ้าน้ำเชื่อมเริ่มเหนียวข้นก็จะต้องเติมน้ำหน่อยจ้า ก่อนที่จะหยอดครั้งต่อไปต้องค้นไข่ทุกครั้งจ้า เพราะไข่อาจจะจับก้อนได้ แล้วก็หยอดเหมือนกันจนเสร็จจ้า ตอนนี้ฝอยทองของเราก็เสร็จแล้วจ้า มากินขนมฝอยทองด้วยกันจ้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า